สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบิงแบงซิ่งสตอรี่ ก็พามาชมไวน์อีกนะคะ วันนี้ก็คือไวน์จากประเทศโปรตุเกส นะคะ ก็อยู่ในยุโรปเหมือนกันนะคะ มาดูกันนะคะว่า ไวน์ในประเทศโปรตุเกสเนี่ยมีลักษณะแบบไหนบ้าง นะคะ packing จะเป็นยังไง อันนี้นะคะชุดที่หนึ่งก็จะเป็นไวน์นะคะ จากประเทศโปรตุเกสนะคะก็จะมีแพ็กเกจ เป็นขวดสี ดำนะคะก็จะมีฝาปิดสีทองกับสีดำนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นไวน์แดงกับไวน์ขาว นะคะ ซึ่งนะคะไวน์ที่เอามาให้ดูทั้งหมดนะคะในช่องของแบงซิ่งก็เป็นไวน์ซึ่งทำจากองุ่น นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ของประเทศโปรตุเกสชุดนี้ก็ ไม่ได้บอกปีพศนะคะหรือคศที่ผสม ไวน์นะคะเหมือนประเทศสเปนแล้วก็ ฝรั่งเศสนะคะอันนี้มองไม่เห็นนะคะไม่ทราบว่าเขามีอยู่ด้านหลังหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้คือมองไม่เห็นปี นะคะที่ผสมไวน์นะคะที่ผสมแล้วก็ หมักนะคะ มีลักษณะขวดก็คล้ายคลึงกันนะคะ อันนี้ชุดที่สองนะคะ ก็เป็นไวน์จากประเทศ โปรตุเกสเหมือนกันนะคะมีนะคะมีปีคศนะคะขวดนี้ นะคะระบุไว้ว่าผสมไวน์ในปี 1842 นะคะ ก็ปริมาณขวดนี้ก็ไม่ถึงลิตรนะคะ750นะคะ แอลกอฮอล์เท่าไหร่มองไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็ เป็นไวน์ ของ ประเทศโปรตุเกส นะคะ ลักษณะขวดก็สวยงาม นะคะ ก็ปิดด้วยฝาสีแดงนะคะด้านบนนะคะมีพลาสติกเคลือบนะคะแล้วก็เครื่องหมายตรงนั้นนะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นเสียภาษีนะคะ ก็เหมือนของเราติดอากรสเต็มนะคะนี้ก็เหมือนกันนะคะขาวๆอ่ะ ชุดที่3นะคะอันนี้ก็บอกปีคศที่ผสมไวน์ก็คือ1842นะคะก็มี พลาสติกนะคะสีแดงเหมือนกันนะคะรสชาตินะ ก็อาจจะต่างจากชุดที่2นะคะ ผสมกันคนละผสม คนละปี นะคะ ปริมาณก็เท่ากันก็คือ750นะคะอันนี้ขวดเล็กกว่าของฝรั่งเศส ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมี ลักษณะไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็ อร่อยกันคนละรสชาตินะคะก็คงจะกลมกลืน กลมกล่อม นะคะ ก็มีสีขาวอยู่ใต้พลาสติกสีแดงก็น่าจะเป็น อากรสเต็มเสียภาษีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เสียภาษีถูกต้องนะคะในการจุดนะคะ ขออนุญาต ชุดต่อไปนะคะชุดนี้ยกเซต3ขวดเลยนะคะ ก็ผลิตในปี1994ตรงกลาง1995ข้างๆ1989นะคะ3ขวด น่าจะนะคะเป็นไวน์ที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่า ปีโพโสที่ผลิตมันแตกต่างกันไป นะคะ ชื่อย่อเดียวชื่อเหมือนกันนะคะ ก็เป็นบริษัทเดียวกันน่าจะผลิตออกมาเหมือนกัน นะคะ3ขวดนี้มี3ปีโพโสที่ผลิต อันนี้ปริมาณ1ลิตรนะคะ ขวดใหญ่ ชุดต่อไปนะคะอันนี้ก็ปีผลิตก็คือ1993นะคะ ก็น่าจะเป็นไวน์แดงดูลักษณะขวดแล้วก็น้ำด้านในนะคะเป็นสีเข้ม นะคะผลิต1ปี1ปี1993 ชุดต่อไปนะคะอันนี้ก็นะคะเป็นไวน์ที่นะคะ ผลิตปี 1991 นะคะ ก็ขวด 1 ลิตรเหมือนกันนะคะ สวยงามนะคะ แพ็กเกจอย่างดี รสชาติน่าจะ กลมกล่อม น่าดู ที่ขวดก็จะมีการแกะสลักเอานะคะ ตรงนี้ก็คือ ขวดก็ทำอย่างดีนะคะ ไปเข้า เครื่องทำขวดอย่างดีที่มีบล็อกนะคะ มีเครื่องหมาย อันนี้ชุดต่อไปนะคะก็ปีพศ มองไม่เห็นนะคะอ๋อปีคศที่ผสมมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเป็นแพ็กเกจที่สวยงามนะคะ ขวดสวยงามมากเลย นะคะ ก็เหมือนกับขวดเหล้านะคะนี่ก็เหมือนขวดเหล้าเลยแพ็กเกจของเขา นะคะ ก็เป็นไวน์แดง ที่ทำจากองุ่นแดง โอ้750นะคะ อันนี้ไม่ถึงลิตร ขวดก็เหมือนกับรีเจนซี่บ้านเราเลย คล้ายๆนะคะ สวย